มึงเอ้ย ไปตั้งแต่เช้าฮอดแลง ว่าสิมีรถ ไปต่างจังหวอกจังหวัด หาเอื้อยหาน้องแหน่ดอก โอ้ย บ่มีรถขึ้นจักคัน เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดคือสิได้ไปบัดนี้ โอ้ย เสียเที่ยวซื่อซื่อตั่วนี่ โอ้ย
เอ้า อีฝน มึงนั่งหยังอยู่นี่นี่
ก็นั่งอยู่นี่ตั่ว
ไสมึงบอกกูว่ามึงสิไปต่างจังหวัด
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ กูไปจนมาแล้วนี่
เอ้า ไปจนมา มึงสิไปมื้อใด ไส
ไปมื้อนี้ล่ะ
เออ มึงบอกกูว่ามึงสิไปมื้อนี้ แล้วเป็นหยังมึงคือกลับมาไวแท้
ก็กูไปขนส่งนั่นล่ะ กูไปนั่งท่ารถตั้งแต่เช้าเช้าพู้น แต่ตีห้าพู้น จนฮอดห้าโมงแลง กูบ่มีรถไปนำเขาเนาะ
มันบ่มีรถซั้นบ่ เอ้า รถเขาก็แล่นอยู่เบิดมื้อเดะล่ะฝน
มันก็จริงอยู่ รถแล่นอยู่เบิดมื้อนั่น แต่ตัวกูเองนี่ล่ะบ่มีรถสิขึ้นไป มึงเข้าใจบ่
เอ้า <laughs> มึงคือเว้าแปลกแท้
เอ้า
รถเขาก็แล่นอยู่เบิดมื้อ แล้วเป็นหยังมึงถึงจะบ่มีรถขึ้นไป มึงก็คือบ่ไปถามเจ้าหน้าที่เขา ว่าไป อั่น มึงสิไปไสเกาะ
กูสิไปบึงกาฬไปหาสกลนคร
เออ มึงก็คือบ่ไปถามเจ้าหน้าที่เขาว่ารถจากอุบลไปบึงกาฬน่ะต้องขึ้นคันใด อิหยังของมึงวะ
กูไปถามแล้ว รถน่ะมันมีแต่รถ ป. หนึ่ง ป. สอง ป. สาม ป. หก ป. แปด มึงสิให้กูขึ้นคันใด
ก็แม่นไง ก็ ก็ถูกแล้ว ก็ไปบึงกาฬเขาก็ ป. หนึ่ง ป. สอง ป. แปด มันก็ถูกแล้ว แล้วเป็นหยัง รถมันเต็มบ่ หรือว่าเขาบ่ขายตั๋วให้มึง หรือว่าเขาบ่ เขาบ่แวะบึงกาฬ หรือจั่งใดของมึงนี่
รถก็บ่เต็มดอก ตั๋วนั่นเขาก็ขายให้กูอยู่
เออ
แต่ว่ากูนี่ เขาบ่ได้จบ ป. หนึ่ง ป. สอง ป. หก ป. แปด เดะปิม กูจบ ม. สาม มึงสิให้กูขึ้นรถจั่งใดนั่น มันบ่แม่น มันขึ้นบ่ได้
เออ อีฝน <laughs> อีห่ามึง จั่งแม่นมึงปึกเนาะ มันบ่แม่นว่ามึงต้องเรียนจบ ป. หนึ่ง ป. สอง ป. สาม มึงจั่งสิไปขึ้นรถได้ มึงเรียนฮอดปริญญามึงก็ขึ้นรถ ป. หนึ่งได้
จักแหล้ว ก็ว่ารถ ป. หนึ่งออกแล้วนะ สกลนครบึงกาฬ ป. สองออกแล้วนะ สกลนครบึงกาฬ ฮอด ป. หก ป. แปด แล้วบ่มีว่ามีรถ ม. สาม จักเทื่อ
โอ๊ย ถ้ามึงท่ารถ ม. สามน่ะ ชาติหน้ามึงก็บ่ได้ไปดอก อีห่ามึงเอ้ย จั่งแม่นมึงชั่วคัก โอ๊ย นึกว่ามีหมู่ดี
เอ้า
มันบ่แม่นไอ้ ป. การศึกษา มันคือสายรถ มันคือเที่ยวรถ ห่ามึง
แม่นติปิม
เออ โอ๊ย บ่ได้ไปดอกมึงนั่นเออ
กูเข้าใจผิดติซั้น
ท่าฮอดพู้นละสี่ทุ่มพู้นละ ห่ามึงก็บ่มีดอก ป. สาม ป. สี่ มึงนั่น โอ้
มึงว่านี่มันก็ห้าโมงแลงล่ะ รถ ป. หนึ่ง ป. สอง ป. ห้า ป. หก ยังสิมีบ่
บ่มีดอก พู้น ท่ามื้ออื่นพู้น โอ้ จั่งแม่นชั่ว จั่งแม่นโง่คัก
เสียเที่ยวติซั้นกู
เออ
<laughs> บัดใดแท้กูปึกติปิม ห่าสูเอ้ย กูว่าแล้วตั่ว คันใดคันใดก็ออกเบิด เหลือแต่กูนี่ล่ะนั่งโตดโปดอยู่ เหลียวหาคันใดก็บ่มีรถ ม.สาม ท่าฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อก็บ่ได้ไปดอกแนวนี้ ซั้นมื้ออื่นสิขึ้นรถ ป. หนึ่ง ป. สอง นี่ล่ะ บ่สมศักดิ์ศรีก็ช่างแม่มัน
เอ้า อีฝน
อือ
กูเฆี่ยนงัวเข้าคอกจนแล้ว มึงยังบ่ไปอยู่บ่
ไปไส ไปขนส่งบ่
บ่ เมือบ้านมึงนั่นแหล้ว มึงสิไปหยังขนส่ง โอ้ เขาเซาไปส่งมึงแล้วมื้อนี้น่ะ ท่าไปมื้ออื่นพู้น
อ๋อ เออ ๆๆ
จั่งแม่นมึงปึกซ้ำปึกซ้อนปึกคักปึกแน่ มานั่งก็มานั่งให้หมดพู้นล่ะ เออขึ้นมึงนั่น
บ่กัดกูเดะล่ะ
โอ๊ย
โอ๊ย กูสิได้เมือบ้านแล้วล่ะซั้น
ไป
มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิได้ขึ้นรถ ขึ้นรถ ป. หนึ่ง ป. สอง ป. สาม ป.
เออ
สี่ ป. ห้า ป. หก ขึ้นแม่นโลดล่ะบ่สมศักดิ์ศรีก็ช่างแม่มัน
ขึ้นป.ใดก็ขึ้นตั่ว มันบ่ได้หมาย โอ๊ย มึงเรียนจบ ม. สาม มาได้จั่งใดนี่ หะ มึงเอาไก่แลกออกบ่ เขาบ่ได้หมายถึงว่าชั้นเรียนที่มึงเรียน เขาหมายถึงสายรถ